มีโพลออกมาบอกว่าจะได้ไม่ถึงสองร้อยที่นั่งด้วยซ้ำนะคะ
ครับผมก็ก็รับฟังครับรับฟังความเห็นครับก็ไม่ได้เป็นอะไรที่บั่นทอนครับผมก็ยังไงยังไงก็ยังเดินหน้านะครับปราศัยพบปะพี่น้องประชาชนนะครับรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น ก็ทำงานหนักต่อไปครับจะจะมาร้อยร้อยร้อยแปดสิบร้อยหกสิบสองร้อยแปดสิบไม่ทำให้เราย่อท้อครับทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสทำงานต่อครับมั่นใจครับ
ตอนนี้โพลของเดนิวมติชนนะครับ จะออกตอนบ่ายนี้แล้ว
ครับ
ซึ่งผลน่ะ พรรคเพื่อไทยอ่ะเป็นที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ก้าวไกลที่สอง
ครับ
รวมไทยสร้างชาติที่สามแต่ว่าส่วนบุคคลนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเป็นคุณพิธาที่หนึ่ง
ครับ
คุณอิงที่สองแล้วก็คุณนิดที่สาม
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผลโพลที่ออกมา
ครับก็ก็ หลักการเดียวกับที่ผมตอบไปเรื่องซูเปอร์โพลนะครับถ้าอะไรออกมาไม่ดีเราก็น้อมรับฟังอะไรที่ออกมาดียังไงเราก็รับฟังอยู่ดีเหมือนเดิมไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานหรือหลักการคิดของเรา พรรคเพื่อไทยยึดเอาประชาชนความต้องการ ความเจริญรุ่งเรืองของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งครับ
อ่าอย่างโพลที่ออกมาครับ พรรครวมไทยสร้างชาติมันเป็นที่สี่แต่ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เป็นที่ ที่ที่สิบ ส่วนบุคคลเนี่ยลุงตู่เป็นที่สี่ลุงป้อมเป็นที่สิบ อ่า
ที่หนึ่งคือใครครับ
ที่หนึ่งคือเพื่อไทยกับคุณพิธา
ต่อครับ
ครับ
ครับ
มองว่า
แล้ว
เกมเกมการเมืองจะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่ต้องชนะการเลือกตั้งไหมอะครับ
ผมยังมั่นใจอยู่นะครับว่ายังไงเสียฝ่ายประชาธิปไตยโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดพูด ของตัวเองเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรามั่นใจในนโยบายของเราเราได้มั่นใจในนโยบายของของของคณะเศรษฐกิจแล้วก็มั่นใจในตัวผู้สมัครสสเขตว่า เรามีดีแล้วก็น่าจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนครับยังมั่นใจอยู่ครับ
โพลมันออกมาหลาย ๆ พื้นที่จะเห็นว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลจะออกมาเหมือนกับสลับกันตลอดเนี้ยค่ะอันนี้ถือว่าก้าวไกลนี่ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับเราไหมคะ
ครับ ผมผมผมไม่ดูพรรคการเมืองอื่นเป็นคู่แข่งนะครับผมพูด เสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดว่าคู่แข่งของผมเนี่ยคือความลำบาก
ครับ
ความยากจนความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียมที่มีอยู่ในสังคมไทย นะครับเราก็ต้องแย่งกัน นะครับในการที่จะ ขยายผลของเรื่องนโยบายนะครับ
อย่างพื้นที่เขตเมืองที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยนี่จะไล่กันมา ตรงนี้เราจะแก้ยังไงบ้างคะ
ไม่แก้ครับเพราะเราเองเราก็เราก็พูดเราก็พูดในนโยบายที่เราอยากจะทำนะครับอาจจะมีการเน้น บางนโยบายให้มากขึ้นนะครับก็ต้องดูต่อต่อจากตัวเลขที่มันออกมาด้วยนะครับ
เมื่อสักครู่การปราศัยมีการพูดถึงว่าอยากให้ใครมาด้อยค่านโยบายของเพื่อไทย แต่ว่าตอนนี้เสียงวิจารณ์มันทำให้ประชาชนเขาได้ยินเสียงมากขึ้นใช่ไหม
ไม่ทราบครับหน้าที่ผมก็คือบอกให้เตือนสติเฉยๆครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนครับนะครับตรงนี้นี่ก็มีการออกมาพูดอะไรซึ่งบางทีเนี่ยมัน มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยอย่างอย่างเช่นเงินเหรียญหนึ่งหมื่นบาทเขาจะมีราคาขึ้นลงไม่มีขึ้นลงครับมีเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับไม่ไม่มีลงไม่มีขึ้นนะครับเปลี่ยนมือก็ไม่ได้ไม่มีการซื้อขายในตลาดรองผมว่าบางพรรคก็เป็นการชี้นำก็ไม่แน่ใจเป็นแทคติกการเมืองหรือว่าไม่ทราบจริงๆแต่ผมว่าถ้าเกิดพี่น้องประชาชนไปอ่านดูให้ดีๆนะครับควบคู่ไปกับการปราศัยการแถลงข่าวของ คนสำคัญของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะทราบให้ดีว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อคนไทยทุกคนครับ
โอเคค่ะขอบคุณ